สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ สปริง Suteeboon Chuwittaya ครับผม อีกแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ มาฟังเรื่องเล่านะครับ แล้วลองหยุด และฉุดคิดดูนะครับว่าเฮ้ยคิดแบบนี้ก็ได้หรอนะครับ เรามาฟังเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่าการออกแบบทางเลือกครับผม เรื่องมีอยู่ว่านะครับมีเด็กสาวแรกรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับ ในโรงเรียนสัญชาติอเมริกันนะครับ ที่เพิ่งรู้จักกับ ลิปสติกครับ แล้วพวกเธอเนี่ยก็มักจะคลุกตัวอยู่กับในห้องน้ำนะครับ แล้วก็แต่งแต้มริมฝีปากนะครับ ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกถึงสมัยเราม.ปลายอะไรเงี้ยยังหนุ่มๆสาวๆที่รักสวยรักงามนะครับ ก็ใช้ลิปสติกกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ ที่มากไปกว่านั้นคือสาวๆกลุ่มนี้นะครับทาลิปสติกอย่างเดียวไม่พอยังประทับรอยจูบไว้บนกระจก แบบนี้ครับ ลิปสติกก็จะติดอยู่บนกระจกนะจนเรื่องนี้นะครับไปถึงหูของครูใหญ่นะครับ เนื่องจากเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มภาระงานของภารโรงในการทำความสะอาดห้องน้ำคุณครูใหญ่ก็เลยได้เรียกเด็กๆเนี่ยมาตักเตือนว่ารู้ไหมว่ากว่าจะลบรอยลิปสติกออกจากกระจกได้เนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะ ถามหน่อยครับว่าตอนนั้นใครจะฟัง ไม่มีใครฟังแล้วไม่มีใครเข้าใจนะครับครูใหญ่ก็เลยพาเด็กๆกลุ่มนั้นนะไปดูภารโรงนะครับ ว่าเขาจะต้องทำความสะอาดยังไง ถ้าเกิดว่ามีลิปสติกอยู่บนกระจกนะครับ เด็กๆก็ได้ไปดูว่าภารโรงทำยังไงครูใหญ่ก็บอกว่าภารโรงจับไปเลยช่วยทำให้ดูหน่อยภารโรงก็เริ่มด้วยการนำไม้ถูพื้นนะครับ จุ่มลงไปในโถชักโครกหนึ่งครั้ง แล้วก็บิดให้แห้งนะแล้วก็ เช็ดถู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 ไปบน กระจกที่มีรอยลิปสติกของพวกเธอ แล้วก็เอาไม้ถูพื้น อันเดิมอีกครั้ง จุ่มลงไปในโถชักโครกแล้วก็บิดน้ำแล้วก็ถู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 จนกว่าลิปสติกของพวกเธอจะหายไปนะครับผมเมื่อพวกเธอได้เห็นอย่างนั้นแล้วนะครับนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไม่เคยมีรอยลิปสติกบนกระจกอีกเลยครับนั่นนะคือการออกแบบทางเลือกอย่างหนึ่ง การออกแบบทางเลือกที่ดีเนี่ยอย่าไปบังคับหรือเซ้าซี้ให้คนอื่นทำตามในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องยอมรับก่อนว่าพวกเขามีอิสระในการเลือก แต่คุณสามารถที่จะทำให้พวกเขาเลือกในสิ่งที่คุณต้องการได้ กลับมาที่เด็กสาวกลุ่มนั้นนะครับ จริงๆสาวๆเขายังสามารถจะเลือกประทับรอยจูบไว้บนกระจกต่อไปได้ แต่ตอนนี้พวกเธอรู้แล้วครับว่าการจูบบนกระจกที่ฉาบไปด้วยน้ำโถชักโครกที่คนในโรงเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยใช้กันเนี่ยมันรู้สึกยังไง แถมก็คงไม่มีใครอยากจะจูบกับคนที่มีริมฝีปากที่สัมผัสกับน้ำโถชักโครกแน่นอนใช่ไหมครับ การจูบบนกระจกเนี่ยก็จะไม่ใช่ความคิดที่ดีต่อไปนะครับ แล้วสาวน้อยพวกนั้นก็ยังคงจะมีอิสระทางความคิดที่จะเลือกจูบหรือไม่จูบได้เหมือนเดิม แต่การออกแบบทางเลือกต่างหากที่ทำให้พวกเธอเนี่ยเปลี่ยนทิศทางความคิดได้นั่นเอง จบไปแล้วนะครับ เรื่องแรก สำหรับเรื่องที่2นะก็เป็นเรื่องสั้นๆ เกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของ เมืองเคนนะที่เกิดปัญหาการทิ้งขยะเรี่ยราดไปเต็มท้องถนนนะครับถุงมันฝรั่งเอ่ยกระป๋องน้ำอัดลมต่างๆ หรือว่าขวดน้ำพลาสติกนะครับ โดยที่เจ้าของร้านที่ขายของชำนะก็ไม่ได้เคยดุเคยว่าเด็กๆ หรือใครที่ทิ้งขยะเรี่ยราดนะหน้าร้านของเขานะแต่ว่าเขาได้มีวิธีการออกแบบทางเลือกให้กับคนที่เป็นลูกค้าที่มาใช้บริการ ด้วยการเขียนชื่อเด็กๆ หรือคนที่ซื้อขนมหรือขวดน้ำจากร้านของเขา ติดไปด้วย แล้วปัญหาเรื่องการทิ้งขยะในเมืองนี้ก็หายไปเกลี้ยงเลยครับ นี่เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่เด็กๆ ก็ยังคงเลือกที่จะทิ้งขยะเรี่ยราดได้ พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องทิ้งขยะลงถังก็ได้ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิมก็คือ ทุกคนในเมืองจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าใครเป็นคนทิ้งขยะไม่เป็นที่ เห็นไหมครับ ว่าจริงๆ คุณเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องข่มขู่หรือห้ามปราม หรือสั่งใครก็ตามให้ทำอะไรตามที่คุณต้องการ แค่ออกแบบทางเลือกให้พวกเขาใหม่ก็พอแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 2 เรื่องที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆชวนหยุดคิดกันนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์หรือว่ามีวิธีการออกแบบทางเลือกให้กับใครได้ลองทำตามแนวคิดที่เราวางเอาไว้โดยที่ไม่ได้ไปบังคับเขานะครับ ผมก็สามารถแชร์ความคิดเห็น หรือวิธีการใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้สปริงก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย